ใน51
หึ
ใน5115
มันถูกอยู่14มันลดมาอยู่แล้ว
อืม โดน โดนกินเรียบเลย เสียดายเลย
โอ้นึกว่าจะได้เลขเด็ดมา
เฮ้ยแต่ชุดแข่งใหม่บอกเลยแบบโคตรสวยอะปีเนี้ย
เห็นแล้วเหรอ
จากโน่
วันนี้ไปถ่ายรูปมาไง
ง่วงนอนแล้วว่ะ
อ๋อพี่ยังไม่เห็นเลย
อืมสวยสวยมาก
ไอ้เหี้ยกูโดนไอ้เบิ้ลเนี่ยแม่งไอ้เหี้ยไอ้เบิ้ลแอคเลย
รีบจับจองกันได้เลยถ้าแบบเปิดขายอะ
อันนี้เรื่องจริงเหรอ
จริง
สวยจริง
คือ
อืม
คือ พูดได้ปะ
พูดได้ไง
อยู่อยู่3 ปีเนี่ยปีเนี้ยสวย
กูรีบด้วยเบิ้ล
อ่า
สวยสุดละ
ยังมีเวลา
ปีนี้สวยที่สุดโอเคเดี๋ยวจะได้เห็นวันเปิดตัว
อืม
กลับมาได้แล้วมึงตอนนั้นน่ะ
สโมสร
ฝากถึงสาวๆครับเออแบบ อย่าเพิ่งปิดไฟนะครับ
<laughs> ไม่ใช่รายการเนี่ยครู
ไม่ ทันหมด
กัปตันคุยกันยังไงอ่ะฝรั่งเยอะไปหมดเลย
ฮะ
คุยยังไงกับฝรั่งกัปตัน
มัวๆซั่วๆไปพี่
<laughs> เออหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นี่อะไรนะ กี่ประเทศนะพี่
โอ้โหทั้งสวีเดนทั้งเดนมาร์ก ทั้งอุซเบย์ทั้งเซอร์เบีย สุดท้ายใช้ภาษาเดียวเข้าใจ
ภาษาใบ้
<laughs>
ตีเตะมาหมดดิ ไม่แต่อเล็กมันเก่งนะพี่อเล็กมันพูดได้หลายภาษา
ทำไม อเล็กพูดไทยได้แล้วใช่ป่ะ พูดไทยได้แล้วฮะ <laughs>
<laughs> ไม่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 พูดไทย ไม่ไม่ไม่พูดไทย
ตี้ตำแหน่งใหม่เป็นไง
ตำแหน่งอะไรครับประธานนะครับ
ไม่ใช่
เลขาไม่ใช่นะ
กรรมการ ไม่ใช่ไม่ใช่พระป่า เนี่ยก็ตำแหน่งใหม่คนชมเยอะเลยนะ
อ๋อชมว่าดีอ่ะพี่
นู่นนู่นให้พี่เคนเลยครับ
<laughs>
ให้พี่เคนตอบ
พี่เคนเขาก็คนชมเยอะตำแหน่งแต่เราเคยเห็นพี่เคนเขาเล่นปราการเขาเล่นตำแหน่งประมาณนี้เลยละสมุทรปราการนะเขาก็อยู่ตรงเนี้ย
ใช่ ใช่ครับ
เออ แต่เนี่ยตี้อ่ะจริงๆ academy พี่ก็เคยเห็นตี้เล่นตรงนี้อยู่แล้ว
เนี่ยผมเคยเห็นตี้มันเล่นปีกนะพี่ตอนเด็กๆอะ
จริงอ่ะโค้ชรู้ยัง
ยังพี่
เดี๋ยวไปบอกโค้ช
ไม่ตอนนั้นตอนเด็กๆมันชื่อฉายานะไอเชมเบอร์เลนป่ะ
ออกเหล็กออกเหล็ก
อักเล็กชมาเลน
แชมเบอร์เลนเล่นปีกพี่เล่นปีก
โหดแล้วล่ะ
ฮะ
โหดแล้วล่ะ
โหดจัด เนี่ยจากปีกมาอยู่เซนเตอร์เฉย แต่ตี้มันเซียนอยู่พี่
ฮะ แล้วเป็นไงในมุมมองของมิดฟิลด์จริงๆให้คะแนนเขาดีไหม
เต็ม10เต็ม10
เต็ม10
ให้อื่นได้ไหมพี่ <laughs> ไม่ให้คะแนนนะ ไม่ดีอยู่ดีอยู่ไม่ step เขาดีพี่ step เขาดี
อ่า
เขาเอา ปรับจากว่าการใช้ชีวิตข้างนอกมาประยุกต์ในการเล่นฟุตบอลนะพี่มัน
คืออะไรอ่ะ
หนีเก่งหนีเก่ง
อ๋อหนีเก่ง
มันเกี่ยวอะไรกันเนี่ย
พวกสตอง step อะดี
พี่ว่าเขาน่าจะหนีไม่เก่งนะ
ไม่เก่งไหม
เพราะพี่เห็นโดนประกบตลอด
เอา
<laughs> น่าจะหนีไม่เก่ง
เล่นเซนเตอร์แท้โดนประกบได้ไงวะเนี่ย
ไม่ใช่ เราต้องประกบดิโค้ชบอก
อ๋อโอเค มายัง
นู่นพี่นก
มาซ้อมนะ ทำอะไรพี่
เอามาอาวี
กลับ ไม่กลับไปบ้านกลับไปบ้านไปตีโดนเฉดหัวนะ
ไม่โดน
ไม่โดน
บาย เอาก่อนเลยรอพี่นกเสร็จ
เอา สัตว์ปีก นกพูด
โอ้ย